ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เผยไทม์ไลน์อาการป่วยค่อมชวนชื่นหลังพบติดเชื้อโควิดเมื่อ 12 เมษายนก่อนล่วงลับ แล้วในที่สุดสิ่งที่คนในครอบครัวญาติมิตรตลอดจนแฟนๆของน้าค่อม ค่อมชวนชื่นหรืออาคมปรีดากุล ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นเมื่อตลกคนดังผู้เป็นขวัญใจได้เสียชีวิตหลังจากได้รับเชื้อโควิด -19 โดยน้าค่อมทราบผลตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาหลังร่วมงานกับบอลเชิญยิ้มและแจ๊ส ชวนชื่น หลังจากทราบว่าติดเชื้อค่อมเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยสิ่งที่ครอบครัวกังวลมากคือน้าค่อมมีโรคประจำตัวอยู่จึงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอย่างไรก็ดี เมื่อน้าค่อมได้โฟนอินให้สัมภาษณ์รายการโหนกระแสในวันที่ 13 เมษายนและเมื่อถึงช่วงท้ายรายการที่ หนุ่มกรรชัยพิธีกรบอกว่าอยากฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยยังไงไหมว่าตัวเองแฮปปี้สบายดียังโอเค ยังแข็งแรงสู้กับมันได้อยู่ แล้วน้าค่อมก็บอกกูสบายดีนะไอ้สัตว์ที่ไม่เพียงแต่จะทำให้หนุ่มกรรชัยหัวเราะไม่หยุด แต่แฟนๆที่ได้ยินก็ใจชื้นและคิดไปว่าอีกไม่นานน้าค่อมคงหายดีและเราก็จะได้มีโอกาสได้ยิ้ม ได้ขำกับสารพันมุกจากเขาเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา 15 เมษายนไอ้ณภัชรินทร์ลูกสาวได้อัปเดตอาการของค่อมชวนชื่นว่าพบจุดที่ปอด1จุด ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเดิมจากที่เคยปอดอักเสบอยู่หรือไม่ 17 เมษายนน้าค่อมต้องย้ายโรงพยาบาลด่วนไปหาห้องอยู่ ICU กระทันหันเนื่องจากปอดเป็นฝ้าหนาจนได้โรงพยาบาล 18 เมษายนมีอาการเหนื่อยแต่ไม่มากคุณหมอให้นอนคว่ำเพื่อออกซิเจนจะได้เข้าไปไวมากขึ้นอาการยังคงเดิม ไม่มีเหนื่อยหอบผลเอ็กซเรย์ปอดยังมีการติดเชื้ออยู่ให้ออกซิเจน 19 เมษายนลูกสาวเปิดเผยว่าน้าค่อมพูดได้ช้าน่าจะเกิดจากอาการเหนื่อยและอยากออกจากห้อง ICU โรงพยาบาล แจ้งว่าเหมือนออกซิเจนค่อนข้างต่ำและมีฉีดยาละลายลิ่มเลือดคาดว่าจะไปอุดหลอดเลือดตรงที่ไปเลี้ยงปอด ไม่มีไข้ใช้ออกซิเจนช่วยหายใจรับประทานได้ดีและยังมีอาการปอดอักเสบ 22 เมษายนครอบครัวเปิดเผยว่าน้าค่อมมีอาการแย่ลงมีอาการไตวายเกิดจากโควิดลงไปที่ปอดและปอดอักเสบ เชื่อมโยงกับไตทำให้ไตรับมือกับร่างกายและเชื้อโรคไม่ไหวต้องให้นอนคว่ำ ให้ออกซิเจนไปฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่แพทย์เผยปอดและไตเริ่มล้มเหลวไปทีละอย่างซึ่งค่อนข้างอันตรายแพทย์จึงได้ประคองอาการ และรักษาโควิดให้หายฟอกไตวันละ 2-3 ครั้ง ก่อนที่น้าค่อมจะได้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเนื่องจากมีอาการหนัก 29 เมษายนครอบครัวแจ้งว่าแม้แพทย์จะพยายามรักษาอย่างเต็มที่แต่อาการน้าค่อมไม่ดีขึ้น เกิดภาวะที่อวัยวะหลายอย่างล้มเหลวร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น ก่อนที่คนทั่วประเทศจะได้รับข่าวเศร้าในช่วงเช้าของวันที่ 30 เมษายนว่าน้าค่อมได้จากทุกคนไปแล้ว เมื่อลูกสาวได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาแฟนตลก
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ